หลากสไตล์ของจิ๊กโก๋รุ่นเดอะ ป๋าตึก ภูษิก พัฒนปราการ ใครที่เจอหนุ่มใหญ่วัยเก๋า เจ้าของการแต่งกายจัดจ้านทั้งสีสันและสไตล์ ป๋าตึก ภูษิก พัฒนปราการ สไตล์ไอคอนชื่อดังในแวดวงสังคมของเมืองไทย เป็นต้องอมยิ้มแบบชื่นชม กับดีไซน์การแต่งตัวของหนุ่มใหญ่ที่ไม่ยอมชราวัย หกสิบห้า ปี แม้จะเลยแซยิดมาหลายปี แต่ป๋าตึกก็ไม่เคยเอาอายุมาเป็นโจทย์ในการแต่งตัว ทุกวันนี้ยังคงสนุกกับชีวิตที่เปรี้ยวซ่า จนใครหลายคนต้องอิจฉา ถ้าป๋าปรากฏตัวที่ไหนเชื่อได้ว่าต้องโดดเด่น วันนี้เลยหยิบชุดเก๋ๆที่ป๋าเลือกสรรบรรจงแต่งให้กับตัวเองในหลายลุคหลากสไตล์มาให้ชมกัน เพื่อเป็นไอเดียให้กับคนที่ไม่อยากจะแก่ นำมาดัดแปลงให้เข้ากับตัวเองดูบ้าง